เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda civic ตาโตครับ ปี 97 ราคาเพียง 26,000 บาทนั่นเอง สภาพยังดีไปขี่ใช้งานได้สบาย เดินทางไกลกันแดดกันฝนครับ บอดี้เดิมบาง ภายในสะอาด เบาะผ้าเดิมๆครับไม่ขาดฟูๆเลย กระจกไฟฟ้าสี่บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า 26,000 บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่บางบอน 5 กทม สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้พิกัดดูรถอยู่บางบอน 5 กทมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย บอดี้ดีครับ เดิมบางข้างหน้าเดิมบาง รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ สีอาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับสติกเกอร์ลอกแดดเลีย ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขับใช้งานคุ้มๆครับ 26,000 บาท สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ